สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกัน ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ค่ะ และจะต้องบอกกันก่อนนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่สมัยได้คัดมา มีด้วยกันทั้งหมด 6 ลัคนาราศีด้วยกันค่ะ และเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 ใครเป็นอันดับ 2 หรือใครเป็นอันดับ 3 นะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าทำไมคุณถึงติด1ใน 6 ลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์ดวงดีดวงเฮงรับวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ มีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระพฤหัสนั้นได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นมาแล้วนะ ดาวพระพฤหัสนั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของคุณนั่นเองค่ะ ตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าดาวพระพฤหัสยังอยู่ในเกณฑ์เดิม ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม คือทับเนื้อทับตัวของคุณเหมือนเดิม แต่สิ่งที่จะมากระตุ้นในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินให้กับคุณ นั่นก็คือดาวพระเกตค่ะ เพราะดาวพระเกตนะคะได้ทำมุมเล็งลัคนาของคุณ จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีเซนส์ไปกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานา ก็มีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยทำบุญทำทานที่ไหนก็คือทำขึ้นนะทำบุญขึ้นฝันดีฝันแม่น มีเซนส์มีลางสังหรณ์ประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมสมัยอยากจะให้คุณนะคะหมั่นทำบุญทำทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือบรรพบุรุษก็ได้นะคะ แล้วการทำบุญเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องที่วัดเพียงอย่างเดียวทำตามสถานที่ใดก็ตามนะทำตาม สถานที่ตามโรงพยาบาลโรงเรียนนะคะ หรือบ้านพักคนชราอะไรก็ได้แล้วเราให้เราอธิษฐานจิตตามนะคะว่าผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรหรือให้แก่บรรพบุรุษหรือให้แก่เทวดาหรือให้แก่ใครก็ตามแต่อันนี้แล้วแต่คุณได้เลยในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทำบุญขึ้นนะคะเพราะดาวพระเกตเล็งลัคนาดาวพระเกตก็เหมือนตัวกระตุ้นให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเล็งลัคนาราศีของคุณแล้วในลัคนาราศีของคุณมีดาวการเงินและดาวลาภะทับเนื้อทับตัวอยู่เพราะฉะนั้นเป็นเหมือนตัวกระตุ้นทำให้การเงินและโชคลาภเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้ค่ะประกอบกันกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธโคจรอยู่ในเรือนปุตตะดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคดาวพระพุธได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีปุตตะเองก็หมายถึงโชคลาภปุตตะหมายถึงเด็กปุตตะหมายถึงความรักหมายถึงสิ่งดีๆนั่นเองนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะได้โชคได้ลาภจากบุคคลที่อายุน้อยกว่าหรือได้เจอความรักดีๆในช่วงนี้เป็นไปได้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นติด1ใน6ลัคนาราศีที่ถือว่าดวงดีดวงเฮงรับวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ค่ะขอให้ชาวกุมภ์ทุกคนทุกท่านเฮงรวยปังกันทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ